โอเค เดี๋ยว เรามาทำวิธีไหว้ครูกันก่อน
ครับ
นะฮะ เดี๋ยว เธอยังไม่ได้เล่าประสบการณ์ให้ฟัง นะ ก็ให้อธิษฐานจิตก่อนกับพุทธเจ้าก่อนนะโมสามจบ ตั้งจิตอธิษฐานทั้งสองคนเลย ขอให้ลูกอะไรก็สำเร็จอะไรก็ว่ากันไป ตามใจ โอเค ทีนี้เราจะมาปฏิญาณตนกันเพื่อเป็นศิษย์ อาจารย์วิทย์นะฮะคุณพร้อมนะคุณชื่ออะไร
ชื่อโรจน์ครับ
คุณโรจน์เนาะ
ครับ
คุณ
เพชรครับ
คุณเพชรเป็นทหารนะ อายุเท่าไหร่แล้วเธอ
31ครับ
อายุยังน้อย <laughs> อายุยังไม่เยอะ โอเคการปฏิญาณตนเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ การที่จะเป็นศิษย์อาจารย์วิทย์เพราะว่าผมจะให้ทุกคนปฏิญาณตน เพื่อความไม่ประมาทในธรรม ไม่ประมาทในคุณของครูบาอาจารย์ ในภายหลัง ไม่ดูหมิ่นดูแคลนครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้ ให้ปัญญาเราให้เราเห็นเส้นทาง ที่ทำให้เราถอนอาสวะตรงนั้นได้ เพราะว่า ธรรมะที่ผมเอามาถ่ายทอดมันเป็นธรรมะสูงสุดพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยากนะการเกิดมาเป็นมนุษย์เจอพุทธศาสนาว่ายากยิ่งยากกว่า แล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์เจอพุทธศาสนามาเจอผู้รู้เจอแบบอาจารย์วิทย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ ที่จะอธิบายธรรมได้ ไม่มีขีดจำกัด แล้วก็ชี้ให้คุณเห็นตามได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตของคุณทั้งสองที่มีโอกาสได้มาเจอกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทในธรรม เพื่อการเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทางโลกและการเจริญรุ่งเรืองทางธรรม และเพื่อให้มโนวิญญาณของคุณมันอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ตัวกิเลส ให้มันคลายทิฏฐิมานะ เพื่อจะเปิดรับความรู้อันสูงสุดโอเค คุณพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ไม่ติดขัดอะไรนะ
ไม่ติดขัดครับ
แล้วก็ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อจะให้เรา รู้จักคุณของมันนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่ต้องอยากได้อะไร เดี๋ยวมันจะมาเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราอยากเท่าไหร่มันยิ่งบังนะฮะ พร้อมเนาะ แล้วก็ปฏิญาณตนตามผมนะฮะ เอ่ยชื่อตัวเองด้วยนะฮะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายเพชรศิมณีโรจน์
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ด้วยสัจจวาจา
ด้วยสัจจวาจา
จากหัวใจ
จากหัวใจ
ต่อหน้าอาจารย์วิทย์
ต่อหน้าอาจารย์วิทย์
และองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมื่ออาจารย์วิทย์
เมื่ออาจารย์วิทย์
เปิดธรรมสองด้าน
เปิดธรรมสองด้าน
คือวิมุตติและสมมุติ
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 ให้เห็นแล้ว
ให้เห็นแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่ประมาทในธรรม
จะไม่ประมาทในธรรม
จะไม่ประมาทในคุณของครูบาอาจารย์
จะไม่ประมาทในคุณของครูบาอาจารย์
ไม่ว่าในที่ลับ
ไม่ว่าในที่ลับ
ที่แจ้ง
ที่แจ้ง
จะไม่ตั้งตน
จะไม่ตั้งตน
ไปสอนธรรมะให้ใคร
ไปสอนธรรมะให้ใคร
เพื่อลาภสักการะ
เพื่อลาภสักการะ
ไม่คิดคด
ไม่คิดคด
ทรยศ
ทรยศ
ต่อครูบาอาจารย์วิทย์
ต่อครูบาอาจารย์วิทย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะถือสัจจวาจานี้
จะถือสัจจวาจานี้
จนสิ้นชีวิต
จนสิ้นชีวิต
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ผิดสัจจวาจา
ผิดสัจจวาจา
ขอให้ธรรมที่เป็นแก่น
ขอให้ธรรมที่เป็นแก่น
จงเสื่อมไป
จงเสื่อมไป
เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อข้าพเจ้า
ตั้งจิตปฏิญาณตน
ตั้งจิตปฏิญาณตน
อย่างเต็มกำลัง
อย่างเต็มกำลัง
ก็ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ก็ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ประสบแต่ความสุข
ประสบแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และมีดวงตาเห็นธรรม
และมีดวงตาเห็นธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยเถิด
ที่สุดแห่งธรรมด้วยเถิด
สาธุ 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 โอเค ทีนี้มา เอาพานมาให้ผม ผมจะรับพานนะฮะ มานี่เลย มาใกล้ๆ กัน โอเค อย่าเพิ่งวางนะฮะ พิธีเสร็จแล้วนะฮะ พิธีมีอยู่แค่นี้นะฮะ วันนี้เป็นวันครูนะครับ วันครูของพวกคุณทั้งสอง คุณระลึกไว้ มันเป็นวันที่เป็นมงคลสำหรับคุณในชีวิตของคุณ และผมก็ขออวยพรให้สิ่งที่คุณปรารถนาตั้งใจ โดยเฉพาะทางธรรมนะ ไม่ว่าทางโลกก็ตาม และทางธรรมก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งสองด้าน โดยเฉพาะทางธรรม ขอให้คุณได้ปัญญาเกิดความรู้แจ้งแทงตลอด ธรรมไหนที่ผมรู้ ธรรมไหนที่พุทธเจ้าตรัสรู้ ก็ขอให้มันผ่านจิตวิญญาณของคุณเข้าไป ให้คุณเกิดปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริง อันไหนมันข้องอยู่ติดอยู่ก็ขอให้คลายออก เกิดความสว่างไสวรู้แจ้ง เห็นจริง หลุดพ้นฉับพลัน สาธุครับ โอเค เรียบร้อย ที่เดิมเลยฮะ มีอะไร คุณโรจน์ เมื่อวานนี้ผม ก็ได้คุยกับคุณไปแล้วเนาะ
ครับ
คุณก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะเนาะ
ใช่
ไม่ว่าเรื่อง ทางโลกและ การสร้างการทำกุศลมาก็ทำมา พอสมควรนะฮะ
ครับ
ส่วนเธอล่ะ
ครับปฏิบัติเริ่มแรกเริ่มจากพองยุบครับ แล้วก็
แต่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุ17 18ครับ
เธอก็สนใจธรรมะแล้ว
ใช่ครับ
เธอนี่ใจง่ายนะ <laughs> แล้วไงต่อ
ก็ ปฏิบัติไปก็ ยังไม่รู้อะไรครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นหลวงปู่เทียนครับ
อ๋อเคลื่อนไหว
ใช่ครับ
ยานานไหม
จากไหนนะครับ
หลวงพ่อเทียนนี่นานไหม
หลวงพ่อเทียนน่าจะนานนานกว่าพองยุบครับ ครับ
แล้วยังไงตรงนั้นได้อะไร
ก็ได้สติ อัตโนมัติแต่ว่าไม่ได้ถาวรนะครับแค่รู้ว่าคิดรู้ว่าคิด ครับแต่ก็ไม่ได้เสถียรไม่ได้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็ต่อเนื่องมาเลยครับ
ไม่ตอนอ๋อต่อเนื่อง
ครับ
แล้วเธอได้พักช่วงการปฏิบัติไหมหลังจากนั้น
พักครับก็ไหลไปทางโลกบ้างครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากหลวงพ่อเทียนแล้วไปที่ไหนต่อ
หลวงปู่เทียนเสร็จ ก็ ไป ที่อุบลครับเป็นการปฏิบัติ เรียกว่าจิตในจิตครับ
เขาทำยังไงเขาสอนยังไง
เขาจะใช้เสียง เสียงดึงกับ เสียงดึงกับใจให้เราเอาสติไว้ที่เสียงครับ แล้วก็เปิดเพลง ดนตรีอะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นไหมที่ผมพูด ว่าเราพยายามที่จะเอาตัวรู้เนี่ย ไปรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางปาก นะฮะเพื่อจะหาที่อยู่สร้างภพภูมิใหม่ให้มันแล้วยังไงต่อเราต่อ
แล้วเราร่างกายเราก็จะขยับเคลื่อนไหวไปโดยที่เราไม่ได้บังคับครับ จะเป็น
แต่ให้มันจับอยู่ที่เสียง
ตอนนั้นก็คือเสียงถ้าเข้าไปแล้วมันก็ไม่ต้องแล้วครับ ก็แค่รู้ว่าเขารำหรือเขาเต้นหรือเขาอะไรโดยที่เราสติของเราก็ยังตั้งมั่นอยู่ครับ ก็รู้สึกว่าทำแล้วมันผ่อนคลายครับแต่ว่าปัญญาก็สำหรับผมนะครับไม่เกิดครับแต่คนอื่นเขาก็แล้วแต่
แล้วเขาไม่บอกหรือว่าปัญญามันอยู่ตรงไหน
เขาก็ครูบาอาจารย์ก็บอกให้ทำไปเรื่อยๆครับ
ไม่มีเป้าหมาย
ก็เป้าหมายคือหลุดพ้นครับแต่คือแบบไม่ได้บอกแบบว่าให้อยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือทำไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็รู้เองอะไรประมาณนั้นนะครับ
เอ๊ะผมได้ยินมาเป็นพันครูบาแล้วเนี่ยไอ้แบบเนี้ย
ครับ
บางคนทำจนตั้งแต่อายุ20แม่งจนอายุ80แล้วไปถามครูบาก็บอกทำไปเรื่อยๆอีกชิบหายเวลากูเหลือน้อยแล้วนะเว้ยกูทำมา60ปีแล้ว แม่งก็ยังต้องทำไปเรื่อยๆอีก พุทธเจ้าบอกว่า7วัน7เดือน7ปี เฮ้ยมันเกิน limit แล้วเนี่ย ถูกไหมฮะ แล้วหลังจากนั้น
ก็สเปะสปะไปทางโลกครับ ครับ
แล้วมาเจอคลิปอาจารย์ได้ไง
คือตอนแรกผมไปหาอาจารย์กล้วยครับอาจารย์อาจารย์กล้วยก็พูดถึงอาจารย์วิทย์ครับว่าทุกวันนี้มีอยู่เท่านี้นะผมก็อาจารย์วิทย์ใครนะก็เลยไป search ใน YouTube ครับ ฟังที่แรกผมก็เด้งออกไปก่อนครับ มันเหมือนมันไม่เคยชินนะครับกับที่ได้ฟังครูบาอาจารย์มาครับ แล้วก็กลับมาฟังแล้วรู้สึกว่า มันใช่นะครับมันใช่ แล้วมันรู้สึกว่าโล่งกว่าที่ผ่านมาครับ ครับก็ฟังมาทุกวันนี้ก็ฟังมาตั้งแต่เดือนเมษาครับอาจารย์
ฟังอาจารย์นะ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วได้อะไรจากการฟังอาจารย์
ไม่ได้อะไรครับอาจารย์
อาจารย์ให้ได้ อาจารย์ให้ฟังแล้วออก
ครับใช่ไม่ได้อะไรครับ แต่แล้วก็มันเบาขึ้นครับ ครับ
เดี๋ยวมาพอมันเบาเดี๋ยวมันก็หนัก ใช่ไหมมันเบาไม่ได้ตลอดหรอกมันไม่เที่ยง แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจ
ที่จะมา
เพราะว่าเธอทักอาจารย์มาเมื่อวานผมพร้อมแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม อาจารย์ก็ไปดูโปรไฟล์เธอในไลน์นี่เป็นทหารนี่หว่า แต่เธอยังเด็กอยู่นะ ไม่เป็นไร ไม่เลือก เขาไม่มีแบ่ง เด็กอาจจะฉลาดกว่าผู้ใหญ่ก็ได้
ใช่ เดี๋ยวเพิ่งเสียอาจารย์
ส่วนคุณโลดเนี่ยนะ
ครับ
ก็สนใจเรื่องธรรมะมานานยัง
นานแล้วครับแต่ว่าไปปฏิบัติแล้วมันไม่ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ทำแล้วมันเป็นคนใจร้อนครับนั่งแล้วทำให้สำเร็จก็เลย ไม่เอาละครับทิ้งฟังธรรมก็ได้ไปนิดๆหน่อยๆก็เลยกลายเป็นสายบุญไปทำบุญสร้างพระสร้างจะเป็นคนชอบสร้างพระถวายวัด ครับทำบุญไปสายนั้นไป ที่ไหนมีก็ไปละกฐินผ้าป่าก็ไปละคือเนี่ยคือเราทำไม่ได้ครับนั่งสมาธิก็ไม่ได้ผมไม่ได้นั่งได้ก็ ไม่เคยในชีวิตเคยนั่งได้เต็มที่ก็ชั่วโมงเดียวส่วนมากก็จะครึ่งชั่วโมงแต่นั่งก็พอ มันว่างสักหน่อยนึงก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแล้วก็ เหมือนมันไม่ได้อะไรอะครับ
ไม่มีอะไรแต่มันดีแล้ว
ครับ <laughs> มันไม่มีอะไร
แล้วคุณอยากได้อะไร
ก็ไม่รู้ครับหมายถึงว่าเห็นเขาบอกว่านั่งแล้วจะเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยครับผมก็ไม่เห็นอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรก็เฉยๆจริงก็ได้นั่ง ก็ไม่ถูกจริตนะครับมัน10 กว่าปีแล้วฮะที่ผมชุดขาวผมมีอยู่ใส่กล่องไว้แล้วผมก็ไม่แกะออกมาเลยแล้วก็ไม่ทำแล้วกะว่าไม่เอา
เอามาบริจาคบ้างสิ
ได้ครับสายบุญเลยผมก็เลยจะเลยทีนี้ทำบุญอย่างเดียวสิ่งที่เราทำได้ในชีวิตเหลือแค่นี้แหละจนมาเจอคลิปของอาจารย์นี่แหละครับ
ครับ
พยายามไปหาทุกคนแหละครับผมไปจะเจอผมเรื่อยๆวัดไหนไปก็ไปกับเขาเนี่ยครับพยายามจะไป หาที่
แล้วไม่ยอมรับผมได้ไงทั้งที่ผมก็สไตล์นี้อยู่แล้ว
ครับยอมรับเพราะว่ามันตรงที่หนึ่งเราไม่ต้องนั่งสมาธิใช่ไหมครับไม่ต้องไปสวด
ชอบตรงนี้ใช่ไหม
ครับตรงนี้ครับเพราะว่าผมโดนมาเลยฮะอะไรใหญ่ที่สุดในโลกวัดนี้สร้างวัดนี้ใหญ่ใจไปนะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอมาเจออาจารย์นี่คือมันตรงจริตครับตรงจริตคือเราไม่ต้อง ให้ดูที่ความว่างอย่างเดียวอะไรอย่างที่อาจารย์สอนนั่นนะครับ ผมก็เลยโอ้ตรงนี้น่าใช่
ผมก็ไม่ได้สอนให้ไปดูความว่างนะ
ครับ
ไม่ใช่ผมนะถ้าสอนเรื่องดูความว่าง ผมไม่เคยสอนให้ใครดูความว่าง
ให้รู้
ผมสอนให้รู้
ครับให้รู้
ให้เห็น
ครับ มันไม่มีอะไร
มันต้องไม่มีอะไรก่อนสิ
ครับ
ถ้ามันมีอยู่นะมันก็หากันชิบหายไปป่วงเลย ก็คนโลกไว้นี่มันต้องการอย่ามีไง
ครับ
ต้องการจะโพ่งจะพ่างจะสว่าง
นั่นแหละ
ไอ้โพ่งพ่างสว่างมันอีกนัยยะหนึ่งไอ้ตัวอย่างมันบังมันเลยไม่โพ่งไม่พ่างไม่สว่างกับเขาสักที
ครับ
ฮะมันต้องเห็นความไม่มีก่อน ใช่ไหม
ครับ
ก็เลย
ดิ้นนะครับดิ้นเพราะอายุมันตอนนี้มัน70แล้วดิ้นแล้วล่ะเหลือในโลกอีกไม่นานแล้วล่ะทำไมจะต้องจะเจอบ้างไหม
ไม่แน่หรอกคุณอาจจะอายุ120ก็ได้
ใช่
แต่ว่ากระดิกได้แค่นิ้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
ก็ดีแล้วแหละเราก็มาต้องพิสูจน์
ใช่ครับ
นะต้องไปตรงไหนที่มันทำให้เราเกิดปัญญาเกิดการเห็นตัวเองเข้าใจตัวเองพูดแล้วมันแทงลงที่ใจตัวเองมันตรงกับสิ่งที่เราตามหาอยู่
ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นช่องทางที่เราจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะฮะเราก็ทำบุญกุศลมาเยอะแล้วถูกไหมฮะปฏิบัติก็บางคนก็ทำนู่นทำนี่มามันก็ยังไม่ได้ผลหรือทำบุญก็ไม่รู้จะไปโอ้รอชาติหน้าใช้กันเนาะมันต้องมาชาตินี้ดิทำบุญนะถูกไหมฮะจริงๆแล้วผมทำบุญผมอยากได้ชาตินี้เลยนะ
ครับ
ชาติหน้าไม่รู้จะเกิดเป็นอะไรถ้าเกิดเป็นตั๊กแตนอะไรจะไปเอาบุญตรงไหนถูกไหมล่ะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันนะฮะแต่ผมก็เกริ่นไปแล้วแหละผมก็ปุจฉาไปบางส่วนแล้วเนาะพอที่จะเห็นทางเลยฮะ
ครับ
พอที่จะรู้เดี๋ยวเราก็เติมลงไปอีกลูกศิษย์ผมทุกคนเนี่ยที่เหนียวเหนียวกับผมเนี่ยไม่แบ่งชั้นเลยนะเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยนี่มันก็มาจากแม่นี่มาจากไหนนะมาจากดาวพฤหัสใช่ไหม
เกิดวันพฤหัส
นั่นแหละทุกคนต่างที่มาฮะอย่างแม่ชีนกบ้างหลายๆคนนะมั่นคงกับผมนะ
ครับ
ก็อยู่ในหลักของพระเจ้าให้7 วัน 7 เดือน 7 ปีกูตั้งไว้เลยกูเกิดมานานกว่านั้นแล้วรอ7 วันจะเฮ้ยนี่มันเรื่องสูงนะการหลุดพ้นเลย7 วัน 7 เดือน 7 ปีรอไม่ได้แล้ว7 ปีอ่ะถูกไหมตายให้มันตายไปก่อนเราตั้งเป้าไว้เลยมันน่าไม่เกิน7 ปีมั่นคงแต่ลูกศิษย์ผมไม่เกินนะยังไม่ถึงเลยนะ2 ปีนี่ถือว่าโหดสุดนะถือว่าปึก <laughs> ภาษาลาวเขาบอกปึกปึกมากเลยป้าอำพรนี่กว่าถึงจะเข้าใจเห็นในความไม่มีมาตั้งนานก็เข้าใจหมดมันติดอะไรป้าอยากรู้ไหมว่าติดอะไรติดเงินผมนี่แหละ ไปหยอกแก แกก็หัวเราะ จริงมันไม่มีอะไรหรอก ค่อยๆรู้ ค่อยๆนั่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเห็นตัวเอง ไม่ต้องไปทำอะไร นั่งอยู่เฉยๆก็บรรลุธรรม ไม่ต้องถือศีลก็บรรลุธรรมได้ แต่เราไม่ทำผิดศีลนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ถือแล้วก็ทำผิดนะ ไม่ยึดสมมุติ แต่เราไม่ทำผิดสมมุติ เพราะมันเป็นภัยกับตัวเองนะฮะ พอเราทำผิดศีลมันก็เป็นภัยกับตัวเอง เพราะกายมันยังอยู่ ชีวิตมันยังอยู่อีก ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถือ ไม่ต้องนั่งสมาธิก็สงบได้ ผมชี้ให้เห็นแล้วเมื่อวาน หลับตาก็สงบ ลืมตาก็สงบ ไอ้พวกไปนั่งสมาธิกว่าจะสงบได้ โอ้โห กำหนดลม กำหนดพุทโธ กำหนดนะโมสังโฆอยู่ ไปๆมาๆก็ไม่สงบ ยุงกัดบ้าง เดี๋ยวนู่นนี่นั่ง เห็นไหม ความสงบมันอยู่กับเรา มนุษย์ทุกคนน่ะมันมีครบหมด เธอก็มี คุณก็มี มีครบหมดเลยทุกอย่างละ พุทธเจ้าก็มีอยู่ในนั้นน่ะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มีเหมือนกันหมด อายตนะหกขันธ์ห้า มีครบเหมือนกันหมดเลย ไม่แตกต่างกันเลย ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนมีเหมือนกันหมด ขอทานก็มีนะฮะ มันมีเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราจะเอามาแบ่งแยกมาวัดค่าด้วยศีลด้วยนักบวชด้วยอะไรไม่ได้ เพราะผมไม่ได้สอนเรื่องพระเรื่องโยม ไม่ได้สอนเรื่องศาสนา แต่ผมสอนเรื่องสัจธรรมความจริงนะฮะ มันอยู่อีกด้านหนึ่งลึกๆภายใน เพราะมันเหนือสมมุติตรงนั้นเข้าไป ถ้าเมื่อไหร่เรายังแบกสมมุติอยู่ ยังวางสมมุติไม่ได้ อย่ามานั่งคุยเรื่องธรรมะ พวกมึงก็เหมือนเรียนกอกากอไก่นั่นแหละ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก รู้ไปเท่านั้นน่ะ ช่วยเวลาตัวเองมีทุกข์ก็อิสระจากมันไม่ได้นะฮะ นั่นแหละ มันมีครบหมดแล้ว คุณก็มี คุณก็มี ผมก็มี แต่ผมเห็นแล้ว ผมสำเร็จมาแล้ว ผมถึงเอาสิ่งเหล่านี้มาบอกคุณแค่นั้นเอง มาชี้หนทางให้ เพราะฉะนั้นผมไม่เคยสร้างกรรมให้ใคร ผมไม่ให้ใครไปปฏิบัติทุกข์ทรมาน ไม่งั้นกรรมมันมาตกที่ผม ผมเอาปัญญาไปสอนคน ชี้ให้เห็นว่าเนี่ย นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร อาจารย์ทำมาดีแล้ว อาจารย์ตรัสรู้ธรรมนี่เห็นแจ้งทั้งระบบ แล้วมาชี้เป็นแผ่ๆไปเลย เราไม่ต้องทำอะไร แค่เปิดใจรับฟังมองเห็นตัวเอง เท่านั้นเอง โอเค